3สิ่งที่เป็นวิธีที่คิดที่ทำให้คุณมองโลกในแง่ดีจากเจ้าพ่อ ทฤษฎีจิตวิทยาเชิงบวกมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคนที่มาฟังในคลิปนี้แล้วนะคะเราก็ต้องพูดกันถึงเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะคะแล้วนี่คือทฤษฎีของจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ เราจะมาสู่กันในเวแรกนะคะซึ่ง สิ่งแรกเลย คุณมาติน ซิกแมนนะคะได้บอกไว้ว่า สิ่งที่เป็น อยู่กับเราเพียงแค่ระยะหนึ่งแล้วมันจะผ่านไปเมื่อถึงเวลาของมันคุณจะได้เกิดการเรียนรู้และจงยอมรับมันกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในครั้งนี้ไปดูกันค่ะว่าคุณได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรมาในระยะเริ่มต้น คุณเกิดความพ่ายแพ้นะคะแพ้ราบคาบแพ้ตั้งแต่ยืนอยู่หน้าประตูนะคะมีแต่สิ่งที่แม่งไม่ชัดเจนในชีวิตการเงินก็ติดขัดความรักก็ไม่ดี อะไรที่คิดว่าจะประสบความสำเร็จปลิวหายต่อหน้าต่อตาและนี่คือบทเรียนแรกที่คุณจงรับรู้ไว้นะคะว่าทุกอย่างมันมาเพื่อให้เราได้จดจำและมันจะผ่านไปจะเป็นเช่นนี้เสมอมาเพื่อสอนมาเพื่อสั่งมาเพื่อทำให้เราได้เรียนรู้กับมันค่ะในเรื่องของวิกฤตการเงิน ทำยังไงคะต่อไปนี้จะต้องมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ก็ต้อง เริ่มจากวิธีการ ไม่เกี่ยวกับการประหยัดอดออมนะคะมันเกี่ยวกับการที่เราจะต้องวางแผนให้ดีค่ะ วางแผนในรูปแบบของการใช้เงินให้ดี เมื่อเจ็บแล้วก็ต้องจำในเรื่องราวของความรักถูกไหมคะมีเข้ามา ก็จะมีหายออกไป และจะมีเข้ามาใหม่มันก็จะเป็นวัฏจักรของมันถูกไหมคะอะไรที่มันไม่แน่นอนในเรื่องของงานในเรื่องของเงินบางคนเนี่ยนะคะรองานชิ้นนี้ รอผลงานชิ้นนี้รอเขาเรียกตัวรอรอรอ ได้แต่รอรอรอแล้วเขาก็บอกคำพูดคำสวยคำหวานกับเราแต่สุดท้ายเราไม่ได้ก็จะได้เรียนรู้จักคนใช่ไหมคะว่าคนมีหลายประเภท ถัดมาข้อที่2นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะมันย่อมมีในด้านดีเสมอ มันเจอร้ายมาแล้ว แล้วไปดูซิในด้านดีหลังจากนี้คุณจะดีในเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเพราะว่า คือล้มตั้งแต่หน้าประตูแล้วคราวนี้กูจะดียังไงนะคะ ว้าว ว้าว สดๆเลยนะสดๆร้อนๆเลยเธอ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตา เดี๋ยวจะมีคนเข้ามามารักมาผูกพันมาเอาใจใส่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขการงานดีการเงินดีชีวิตดีไม่มีหยุดเห็นไหมคะเมื่อคุณผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายทั้งหมดนี้ ทุกอย่างก็จะดีดีดีทำไมถึงดี มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเปิ้ล มันไม่ยากนี่คะ ก็เพราะว่าคุณผ่านมาแล้ว ก็เหมือนตอนที่เราเด็กๆปั่นจักรยานมา แล้วหกล้มหน้าขบำนะคะปากแตกตาปูดขึ้นมา ผ่านมาได้ เช่นไหน เช่นนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ ผ่านมาแบบสุขสมหวังนะคะ ครอบครัวดีค่ะ ชีวิตดี การงานดี ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ดีไหมล่ะคะ ดีมากจริงๆถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเกิดการผิดพลาดนะคะ จงเรียนรู้และผ่านมันไปให้ได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นในสิ่งที่ดี เปิ้ลจะบอกวิธีแนะแนว ทางการวางโปรแกรมจิต ให้คุณได้ใช้ทฤษฎีเชิงบวก ในแนวหลักคิดนักจิตวิทยา ด้วยการวางโปรแกรมจิตใหม่ ว่า คุณจะต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความเคยชินของชีวิตให้อยู่ในหลักในเกณฑ์ที่ถูกต้อง 1. คุณอย่าไปปฏิเสธค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกอะไรคะ คุณรู้สึกคุณไม่มีใช่ไหมคะ อยู่ๆคุณจะไปสั่งจิตบอก ฉันรวย ฉันรวย ฉันรวยมาก ฉันรวยมาก เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เอาบนพื้นฐานแห่งความพอดีว่าเฮ้ย โอเค สบายขึ้นแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ย เจ็บมาเยอะ จนมาเยอะ ไม่เหลือกินไม่เหลือเก็บเพราะอะไร ต่อไปนี้ฉันจะวางโปรแกรมจิตของฉันใหม่ จากการสั่งจิตใต้สำนึก กูจะเลิกกินให้มันมากขึ้น จะกินให้น้อยลง จะไม่บุฟเฟ่ใดๆก็ตาม จะไม่ใจเร็วด่วนได้กับหลายๆเรื่อง จะไม่ใจดีแล้ว เก็บเพื่อตัวเองแล้ว นี่คือการวางโปรแกรมจิตใหม่ในลักษณะแบบง่ายๆ ในการสั่งจิตใต้สำนึกให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรัก คุณจงอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ทำให้ใจ ที่บอบสลาย ทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องและเนื้อหาที่คุณจะวางโปรแกรมมันใหม่ ด้วยการสัมผัสมันถึงได้ ด้วยความเชื่อ ที่เชื่อแบบสุดใจ เชื่อแบบสามารถเอื้อมแตะได้ถึง แต่ถ้ามันเกินเอื้อมเกินไป มันอาจจะทำให้คุณพังได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ